นะครับผมมีแต่ทางนะครับ ไม่มีคุยหาไม่เจอ โอ้โดน มาดูหลังแรกตรงนี้นะครับ เฮ้ย โดนวะเฮ้ยนู่นไง นี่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 ดิ้นมานี่ครับ โอ้เชือกมัดยาวอยู่นู่น โอ้มาหนึ่งตัวครับนี่นี่ ข้ามตรงนี้ครับผมเฮ้ย โดนวะ ดิ้นดิ้นดิ้นจริงๆเอง นั่นไง โดนครับผม กับดักหายอีกแล้วเฮ้ย ครับก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานาทุกท่านแล้วก็ผู้ติดตามไหมที่มารับชม ตะปองเป็นครั้งแรกๆนะครับผม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับ หรือ อี พี สามของการ ดักหนูปีนี้นะครับผม ก็เมื่อวานเย็นได้มาก็มืดแล้วครับ ห้าโมงนี่ก็ พระอาทิตย์ก็จะตกดินอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงเย็นให้ดูนะครับ ก็มาถึงหมายก็ หายากครับผมตอนนี้เพราะว่าไปตรงไหนจุดที่เราเคยไปแล้ว มันไม่มีหนูอยู่นะครับ ก็คือสภาพหมายมันเปลี่ยนแปลงไปทุกๆปีนะครับผม ก็ได้บอลละลังสองลังนะครับ โอเคครับยังไงแล้วก่อนที่จะไปรับชมผลงานกันช่วงเช้าหรือไปลุ้นกันช่วงเช้านี่ ไปรับชมกัน ผลงานเมื่อคืนกันก่อนนะครับผมว่า มีตัวมีแต้มให้โดนหรือไม่นะครับ ไปครับเดี๋ยว ตะปองจะพาไปเก็บกับดักรอบเช้ากันครับผมไปรับชมคลิปเมื่อคืนกันก่อนเลยครับผมไปครับ ครับผมก็มาเจอกันยามค่ำคืนนะครับ ก็พามาดักหนู ก็ดักไว้ได้ไม่หลายนะครับ วันนี้ก็ ตอนค่ำนี้รอบแรกหรือว่ารอบเดียวเลยนะครับ ผมมายามกับแม่บ้านครับ ไปกันครับผมว่าวันนี้เราจะมีผลงานกันหรือไม่นะครับไป หมายก็เป็นบิ้งนานะครับ วันนี้ลุยครับผม มาครับผมหลังแรกอยู่ตรงนี้ครับ ก็เป็นหมาย ใกล้ๆทางใส่เสียเลยนะครับ โอ้โหนะ หน้าปากรูยังไม่มีตัวโดนเลยนะครับ ดักไว้ไม่ได้ได้ไม่กี่หลังเอง หลังนี้ก็ยังอยู่ดีครับผมนี่ ดูคุยนะครับเบลเลอร์เลยนี่ ยังไม่โดน หรือว่าจะย้ายหนีไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ ใกล้ๆกันอีกหนึ่งหลังครับผม ไม่มี หรือยังไม่ออกครับผมไปไปจุดต่อไปครับ ดูหน้านะครับผมมีแต่ทางนะครับไม่มีคุยหาไม่เจอ โอ้โดน โอ้โหมาแล้วครับแต้มแรก นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ยิ่งดักได้น้อยๆหลังอยู่โอ้โห เอาครับผมขออนุญาตเก็บนะครับยังไม่นั่นเลยนะ โอเคเก็บครับผม หนึ่งแต้มครับ โอเคครับผมแต้มแรกก็เป็นหนูตัวเล็กๆนะครับ ก็มีแต่ทางวิ่งนะครับวางไว้โดนจนได้ครับผมไปครับดูจุดต่อไปกันครับผมลุ้นกันต่อครับ มาครับผมตรงนี้เป็น แปลงนาตรงโน้นเป็นแปลงหญ้านะครับฝั่งฝั่งโน้นนะ มาดูหลังแรกตรงนี้นะครับ เฮ้ย โดนวะเฮ้ยนู่นไง นี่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 ดิ้นมานี่ครับ โอ้เชือกมัดยาวอยู่นู่น โอ้มาหนึ่งตัวครับนี่นี่ โอ้โหโดนครับผม โดนเต็มๆเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับแต้มที่สองของ คืนนี้นะครับผมโอ้โหเด่นกุลุยกุลุยอ่ะจะจัดการก่อนนะครับ โอเคครับผมแต้มนี้แต้มสวยเลยนะครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับใกล้ๆกันเลยครับ ข้ามบิ่งนะครับข้าม ข้ามตรงนี้ครับผมเฮ้ย โดนวะ ดิ้นดิ้นดิ้นจริงๆเอง นั่นไง โดนครับผมนู่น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  นั่นไง อีกหนึ่งตัวครับ โอเคเดี๋ยวเอาคืนมาเลยครับผมจะ จัดการเลย นี่นะครับผมแต้มที่สามครับติดขาหน้านิดเดียวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันนะครับ เจ๋วครับ อ่ะมาลุ้นข้างหน้าอีกหนึ่งลังครับผมจุดนี้ แต่จะย้ายที่ไปนะครับผม อ๋อยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมนู่น อยู่ดีนะครับไป เดี๋ยวไปอีกหนึ่งจุดครับ ตรงนี้ครับไกลจากจุดแรกเยอะเลยนะครับผม ก็ติดแปลงมันนี่เลย มาดูก็ วางๆไปก่อนนะครับ คุยก็เก๊าๆครับผม แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือไม่นะครับ เฮ้ย หลังนี้ลั่นวะ เห็นแต่ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดวางอยู่ นี่ไงสายเชือกเรา หุยไม่โดนครับผม หุย โอ้โห เอาละ จะอยู่หรือจะมา หรือจะยังไงอ๋อเดี๋ยวใส่ไว้ไหมครับผม โอ้มีลั่นครับไม่โดนครับ ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับ โอ้หนูหลิงวะ <laughs> โอเคจุดนี้ก็ ดักไว้แค่สองหลังนะครับนี่ คุยก็เก๊าๆนะครับ อาจจะย้ายไปที่อื่นแล้วล่ะ ไปครับไปอีกหนึ่งจุดครับ มาครับผมจุดสุดท้ายครับตรงนี้ มาดักซ้ำเก่าอีกที่ ไดโนเยอะๆไปคลิปที่แล้วนะครับ ดักไว้แค่สามหลังครับผม บริเวณที่ได้เป็นลูกมันไปนะครับ ว่าวันนี้จะโดนหรือไม่ครับผม อยู่ดีครับ มันเหมือนอัดอัดรูไว้นะครับผมตะปองก็เลยมาดักซ้ำ ก็ยัง เดี๋ยวอีกหลังนะครับหลังสุดท้ายแล้วล่ะ จะโดนหรือไม่ครับ หลังสุดท้ายโอ้นี่มันคุยรูไหมนี่ คุยรูไหมนะครับ คุยคุยดินแดงๆเลย
วางเลยนะ
ยังไม่เข้ากินครับผมนี่
วางไว้ตรงไหน
ไปโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับคืนนี้
ไม่วางไม้ไหน
โอเคครับผมสำหรับรอบค่ำ แล้วก็รอบเดียวของเราในค่ำคืนนี้นะครับผม ก็ได้มาทั้งหมดสามแต้มครับมีไซส์สวยๆมาหนึ่งแต้มเลยนะครับผม เรียงลำดับกันเลยนะครับ ก็สิบสามหลังก็ถือว่ามานเลยนะครับผมแต่ว่าหมายก็ ห่างกันน่าดูครับ โอเคครับผมเอาไว้ลุ้นกันรอบเช้าอีกหนึ่งทีนะครับผม ไปครับไปดูผลงานรอบเช้ากันครับผม โอเคครับผมนั่นก็เป็นผลงานเมื่อค่ำคืนนะครับผม ก็มันอยู่เลยครับ ได้มาสามแต้มครับกับดัก สิบสามหลังนะครับ เมื่อวานตะปองเดินเลาะไปทุ่นนะครับ ไม่มีครับผม ตอนแรกลงมาดูข้างๆทางนี่นะครับ ลกๆถอดใจละไม่มีก็เลยเดินย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ มาเจอก็ดักไว้สามสีหลังนะครับผม อ่ะมาดูกันครับว่าตอนเช้านี่หนูจะอยู่หรือไม่ นี่ไงไม่น่าอยู่นะครับ กับดักยังอยู่ดีอยู่เลย ก็ มันอาจจะย้ายหรืออะไรนะครับผม แล้วก็ไปดูอีกฝาก ตรงข้ามกันนู่นก็เหมือนกันนะครับ ฝากตรงข้ามกันนู่นมาคุยแล้วก็ หนูย้ายหนีหมดนะครับ อยู่ดีเหมือนเดิมครับผม ทางเกลี้ยงๆเลยนะครับนี่ รอยแบบน่ามีตัวมาก อยู่ดีโอเคจุดนี้ไม่มีตัวครับ จุดนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ ได้ตัวนะครับผมตอนเช้าจะมีอีกหรือไม่นะครับ กับดักหายอีกแล้วอุ้ย โอ้ลั่นไม่โดนครับผม โอ้ยตกใจนึกว่าโดนแล้ว ไม่โดนครับ โอ้โหไม่มี นั่นนะครับไม่มีขุยไม่มีอะไรนะครับตรงนี้มีแค่ทางวิ่งก็เลยวางไว้ คืนโดนไปหนึ่งแต้มโอเคไปจุดต่อไปครับ นี่อีกหนึ่งจุดครับเมื่อคืนนี้โดนนะครับ ตอนเช้าเป็นไง <laughs> ตอนเช้าอยู่นิ่งเลย น่าจะไม่มีเหลือแล้วมั้งนี่ ตัวใหญ่เลยนะครับตรงนี้นี่เมื่อคืนนี้ ฝั่งโน้นครับด้านนู้น ขุยบล่มนะครับ คือหลังนี้ก็โดนนะครับตอนเช้าไม่มีแล้ว มีแค่สองตัวหรือไง <laughs> ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค เก็บครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับอ๋อจุดแรกไม่ได้ตัวไม่ได้แต้มนะครับผมไปเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ โหเดินไปจนยันโน้นนะครับ ไม่มีครับผม เจอขุยเก่าๆไว้ตรงนี้เลยใช้ไว้แค่สองหลังนะครับ ดูครับ จะมีตัวหรือไม่นะครับผม เมื่อคืนก็ลั่นนะครับ โอ้โห น่าจะลั่นด้วยหนูเล็กซะแล้ว ไม่โดนครับผม หนึ่งหลังใกล้ๆกันนี่ครับ อยู่ดีครับผม โอเค จุดนี้ไม่มีตัวเหมือนเดิมครับ มาครับผม จุดสุดท้ายครับ วางไว้เพิ่มเมื่อคืนอีกหลังนะครับ มันวางไว้ทั้งหมดสี่หลังครับ จุดนี้ เอามาซ้ำอยู่ไม้เดิม เฮ้ย อะไรยุกยุกจิกจิก หนูเพิ่งวิ่งเข้ารูหรือไง ใช่ครับท่านผู้ชมตะกี้นี้ตะปองเห็นหนูวิ่งเข้ารูนะครับ นี่ ไม่ยอมกินกับดักเราหรือไง นี่ไง ไม่กินจริงๆด้วยครับ หลังที่หนึ่ง หัวพุบเข้าไปในรูเลยนะครับตะกี้นี่ นี่หลังที่สอง โอ้โห ไม่ยอมกินจริงๆครับ แน่นอนจริงๆครับหนูตัวนี้ แต่มันกำลังขุดรูไหมนะครับนะ อาจจะเลี้ยงลูกก็ไม่รู้ หลังที่สาม <laughs> โอ้โห อยู่ดีว่ะ แล้วก็อีกหลังนึงนะครับ ดักล้อมไว้นะครับผม อยู่ดีครับผม ครับผม ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เก็บกับดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็หมายก็ยังหายากอยู่นะครับ การดักหนูของเรานี่ จะไปหมายไหมเลยก็ลองไปดูมามันก็ มาไล่ไปแล้วมั่งโดน เอ่อเหมือนย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้หนูมันเริ่มไปหาที่อยู่ไหมนะครับ ก็ พยายามจะหาผลงานมาให้นานาได้ รับชมกันนะครับผม ยังไงแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่า ไว้เลยนะครับ ว่าตะปองจะไปหา อะไรทำอะไรตรงไหนยังไงนะครับ สำหรับช่วงเช้าผลงานเราไม่มีนะครับ มีก็เมื่อค่ำคืนอย่างเดียวเลยนะครับผม ไปครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้า ไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ช่วงเช้าแฮวครับ <laughs> เอายากอยู่ครับผม